สัก 10 สัก 5 นาที แล้วก็ย้ายไปช่องนี้ ย้ายมาช่องนี้ ท่านผู้ชมว่าจริงไหมครับ ผมเข้าใจนะครับ เพราะว่าเขาเรียกว่ารักพี่เสียดายน้องนะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องถ่ายทอดสดนะครับ ให้เห็นกันนะครับเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆ นะครับ ถ้าไม่มีประเด็นเด็ด ประเด็นเดือด ประเด็นร้อนนะครับท่านผู้ชม ผมจะไม่ถ่ายทอดสดทับเวลา 3 ทุ่มโดยเวลาของเจ้าปู่นะครับเนาะ อันนี้ต้องเข้าใจตรงกันนะครับเนาะ ท่านใดเข้าใจแล้วยิ้มหน่อยครับ <laughs> วันนี้มีข่าวนะ <coughs> ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบองปะโอน กุ๊บกรุ๊ปคะเนียทุกทุกท่าน เชฟยันมาแล้วก็กลับมาพบมาเจอกับพ่อแม่พี่น้องบองปะโอน กุ๊บกรุ๊ปคะเนียเหมือนเดิม เป็นยังไงกันบ้างวันนี้ สบายดีกันหรือเปล่าครับ สัญญาณเป็นยังไงบ้างครับผม ครับ สวัสดีแฟนคลับนะครับที่อยู่ต่างประเทศ พลังเงียบที่อยู่เมืองไทย แล้วก็อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ Thank you so much for watching my channel and กรุ๊ปกรุ๊ป channel สวัสดีไปยังแฟนคลับที่แป้นพิมพ์นะครับ ไม่สามารถพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษได้นะครับ แต่ก็ขอบคุณมาที่ส่งรูปหัวใจนะครับ ก็อย่าส่งกันหลายดวงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว YouTube จะปิดการมองเห็น เดี๋ยวท่านจะเห็นผมน้อยนะครับเนาะ ส่งกันแค่สองดวงก็พอ สามดวงก็พอนะครับเนาะ ถ้า 4 5 6 7 8 9 10 ก็จะทำให้ YouTube นะครับ ก็จะปิดการมองเห็นนะครับเนาะ ท่านก็จะวันหลัง เอ๊ะ เชฟยันถ่ายอยู่ตรงไหน ไม่เห็นเลย อะไรประมาณนี้นะครับเนาะ ยังไงก็เล่าสู่กันฟัง ยังใดก็ตามแต่ ครับ สวัสดีไปทั่วโลกก็แล้วกันนะครับเนาะ คลิปนี้ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกจริงๆ นะครับ ทุกมุมที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีลุงพลป้าแตนด้วยนะครับผมนะครับ ที่ให้ผมเอารูปหน้าปกนะครับ ลงมา <laughs> เด้อ อย่าเครียดเด้อล่ะ <laughs> อย่าลบผมเด้อ <laughs> อย่าลบช่องผมเด้อลุงพลเด้อ ผมไห้เลยเด้ <laughs> มันลบช่องผมอ่ะ มันลบช่องผมอ่ะ ผมไปทำอะไรให้มันอ่ะ <laughs> ร้องไห้จะเป็นจะตาย หมาสี่แมงเอ้ย ติดเหลืองเลยอันดับแรก <laughs> เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับท่านผู้ชม แน่ วันนี้นะครับก็มาทำงานนะครับท่านผู้ชมนะครับ มีงานก็มาทำงานนะครับ ไม่มีงานก็ไม่ได้ทำงานท่านผู้ชมนะครับเนาะ ก็ไปอยู่บ้านพักนึงก็ออกเดินสายนะครับ เขียนคลิปถ่ายคลิปบ้าง ว่างเว้นภารกิจก็นะครับท่านผู้ชมก็มาถ่ายเรื่องราวสู่พ่อแม่พี่น้องบองปะโอนได้สดับรับชมโดยทั่วกันนะครับเนาะ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่มาที่อำเภอแก่งคอยนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ FC จังหวัดสระบุรีนะครับ อยู่กันหรือเปล่า ถ้าอยู่ขอเสียงหน่อย เสียงอยู่ไส เสียง หากสัญญาณชัดนะครับ ขอความกรุณากด 1 นะครับ ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ บางช่องนะครับที่ถ่ายทอดสดอาจจะทับกันนะครับเนาะ อันนี้ก็ไม่ว่ากันท่านผู้ชม ท่านใดมีเวลาว่างก็ถ่ายทอดสดไปเลยนะครับ อย่าว่ากันนะครับเนาะ คงไม่ว่ากันนะครับเนาะ แล้วก็บางคนก็อยากจะถ่ายเว้นกันบ้างนะครับท่านผู้ชม แต่ว่ามันเว้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราไม่ตรงกันนะครับท่านผู้ชม บางคนก็จะว่างตรงเวลานี้ บางคนจะว่างตรงเวลานี้ แต่ว่าที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ ดึกๆผมไม่ถ่ายทอดสดนะครับ เพราะว่ายกให้เป็นช่องเจ้าปู่ Channel นะครับเนาะ ก็อย่าลืมตอน 3 ทุ่มนะครับ โดยเจ้าปู่เขาก็ทำมาตั้งแต่อยู่ประเทศอังกฤษท่านผู้ชมนะครับเนาะ เขาก็ถ่ายของเขามาโดยตลอดนะครับ สมมติว่าผมอยู่บ้านนะครับ หากไม่จำเป็นไม่ด่วนจริงๆนะครับท่านผู้ชมจะไม่ถ่ายนะครับ จะไม่ถ่ายนะครับ จะมีเหตุการณ์ด่วนหรือว่ามีงานสำคัญสำคัญ มีงานสนุกสนานร่าเริงนะครับ ไม่ร่าเริงอะไรก็ตามแต่ ถ้ามันเป็นช่วงที่อยู่ใน 3 ทุ่มผมก็จะถ่ายเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟัง ไม่ใช่ว่าเห็นเชฟยันถ่ายทอดสด อุ้ย 3 ทุ่มตรงกับเจ้าปู่ อันนี้นะครับ
มาฟังเชฟยันเล่าข่าวเด้อ
ถ้ามีงานสำคัญผม
มาฟังข่าวเชฟยันด้วยกันนะคะ
วิดีโอคลิปที่มันยาวนะครับท่านผู้ชม มันยาวผมไม่สามารถจะโหลดลง
ฟังเชฟยันอ่านข่าว
ถ่ายทอดสดไปเลยนะครับ ก็
นะคะ มาฟังเชฟยันด้วยกันค่ะ
อย่างอนนะครับ เจ้าปู่เขาไม่งอนอยู่แล้ว เขาแยกแยะนะครับ เขาแยกแยะว่าอันไหนใช่ อันไหนไม่ใช่ แต่ว่าไม่มีประเด็นอะไรเลยนะครับ เห็นเจ้าปู่ถ่ายทอดสดก็ลุกขึ้นมาถ่ายทอดสดด้วย อันนี้ก็หมายถึงว่าคือไม่ให้โอกาสกันนะครับ ไม่ให้โอกาสกัน ก็รู้ๆอยู่ว่าเขาถ่ายทอดสดในเวลา 3 ทุ่มนะครับ ก็จะไปแข่งไปขันกันทำไม อะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับเนาะ เพราะว่าแฟนคลับนะครับ ก็เป็นแฟนคลับกลุ่มเดียวกันท่านผู้ชมนะครับเนาะ มันยังไงล่ะท่านผู้ชม ถ้าถ่ายทอดสดตรงกันนะครับ โดยไม่มีประเด็นดอก นึกอยากถ่าย ก็ขึ้นมาถ่ายคู่เขา เห็นเขาถ่าย 3 ทุ่มมีคนดูเยอะ ก็อยากจะมาถ่ายกับเขา อันนี้ไม่ใช่ครับ ก็คือสงสารแฟนคลับต้องวิ่งไปดูนะครับ เราถ่ายทอดสดนะครับท่านผู้ชมแฟนคลับเขาก็ต้องวิ่งไปวิ่งมา
โอเคนะคะ ดูข่าวเชฟยันด้วยกันค่ะ
วิ่งไปวิ่งมาเขาไม่รู้เรื่องเลย ไป
แม่น้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมเข้าใจนะครับ ผมเห็นอกเห็นใจจริงๆนะครับ โดยเฉพาะตัวผมนะครับ
มาฟังข่าวเชฟยันด้วยกันค่ะ
บางครั้งนะครับ ผมก็วิ่งไปบ้านเจ้าปู่บ้าง